We are the champions, my friend.
โอ้ในที่สุดผมก็ได้มาสักที ที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าดีใจนะ กูคิดอยู่สิ้นเดือนนี้จะกินอะไรดี เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะ ในที่สุดผมก็ได้สกินจอมโจรคิดสุดหล่อมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกคุณผู้ชมว่าประมาณ สามร้อย ไม่เกินเนี่ยฮะ ตอนแรกผมเติมไปผมก็คิดว่าไม่เกิน สี่ร้อยมาเต็มที่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็คงได้แล้วเนาะ เพราะว่ามี quest ให้ทำมาที่ไหนได้ฮะ นี่คือยอดที่เติมไปสำหรับเดือนนี้ครับผม <laughs> น้ำตาแทบไหลนะครับนะ บางคนบอกโหทำ YouTube เอาเงิน YouTube มาเติมสิอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหยังจะบอกว่ามันไม่พอจริงๆฮะนะ ค่ารักษายาแมวนี่ก็โหเดือนนี้น่าจะแบบหลายบาทเหมือนกันฮะ เกือบหมื่นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าแมวที่บ้านนี่เป็นโรคหัดนะฮะ ต้องพาไปฉีดยานะ หลายตัวมากที่บ้านเลี้ยงเกือบสิบตัวนะครับนะ <laughs> ถ้าทำ YouTube แล้วมันได้เงินเยอะขนาดนั้นผมคงลาออกจากที่ทำงานไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ มาทำ YouTube อย่างเดียวนะครับ อันนี้ค่าไฟมันยังไม่พอจ่ายเลยนะครับนะ เออ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ผมเติมได้ S มาแล้วนะครับ มันยังมีหน้ามาถามอีกนะครับว่าจะเอา เอส เอส ไหมนะครับ ไหนดู เอส เอส ซิ อื้อหือ เพิ่มแบบไอ้สีเหลืองๆก็ปีกนกโง่ๆมาอันหนึ่งนะครับนะคงไม่เอาแล้วนะครับนะ แล้วก็ เอส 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 โอ้โห ถ้าเติม เอส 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 นะ ผมว่าคิดว่าน่าจะประมาณ สองหมื่น อัพไปประมาณ สามหมื่น ไปถึงจะได้สกินเนี้ย เอส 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 นะ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเปิดได้หนึ่ง สองตลอดเลยเว้ย ผมคำนวณไว้แต่ สี่ ห้า อย่างเดียว ทำมาเปิดจริงๆปุ๊บมันหนึ่งกับสองตลอด น้ำตาแทบไหลนะครับนะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสกินจอมโจรคิดนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเนี่ยฮะ เรามาทำแบบสอบถามสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ พอดีว่าทางทีมงานนะครับนะเขาส่งแบบสอบถามน่าจะได้รับกันหมดทุกคนแล้วนะครับ น่าจะทำไปแล้วแหละ เหลือแต่ผมเนี่ยแหละฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับคำถามแรกมาครับ สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้คุณเคยเล่นเกมประเภทใดบ้าง จากตัวเลือกด้านล่างนี้นะครับ รวมเกมมือถือ พี ซี แล้วก็เครื่องคอนโซลนะครับ โอเค เลื่อนไปครับ มันเอ่อเลื่อนลงมาด้านล่างได้นะฮะ คุณผู้ชมฮะ จนกว่าจะสุดนะครับ เราก็ดูว่าเกมไหนที่เราเคยเล่นไปบ้างนะฮะ นะ อ่ะ Open World Sandbox จี ที เอ อ่ะ จี ที เอ ครับ จัดมาครับ ผมเล่นด้วยนะฮะ จี ที เอ นะครับนะ อ่า พับ จี Mobile ครับ Fortnite อ่า Fortnite ก็เล่นนะครับนะ Call of Duty ไม่เคยนะครับนะเลื่อนลงมา Minecraft ผมจะบอกว่า <laughs> ผมเล่น Minecraft ไม่เป็น
Nope.
<laughs> ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าวะ ที่เล่น Minecraft ไม่เป็นเนี่ย โอ้ยน้ำตาแทบไหลนะครับนะ เอ่อ เมื่อกี้เหมือนเห็นโปเกมอนโกแวบๆอยู่ไหนวะ เห็นว่าอ่า Identity ครับอ่า Identity V ผมเล่นอยู่นะครับนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออนแล้วเนาะ โอเค อ่า คุณเล่นเกมมือถือมานานแค่ไหนแล้วนะครับ ก็โห ตั้งแต่จำความได้ก็มากกว่าสี่ปีแล้วนะครับนะข้อสามครับในเดือนที่ผ่านมานี้คุณเล่นเกมมือถือบ่อยแค่ไหนครับก็เล่นทุกวันเลยนะครับไม่เว้นวันหยุดข้าราชการครับผมจัดไปครับข้อสี่ครับในเดือนที่ผ่านมานี้คุณเล่นเกมเฉลี่ยต่อวันนานแค่ไหนครับนานแค่ไหนแล้วก็ประมาณจริงๆผมเล่นไม่เยอะมากนะ สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะเวลาส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ไปกับการตัดคลิปการคิดคอนเทนต์ซะมากกว่านะครับนะแล้วก็การทำงานนะครับอ่าในสามเดือนที่ผ่านมานี้คุณได้จ่ายเงินไปกับเกมมือถือเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็ นี่เลยครับก็หกร้อยถึง สองพัน บาทเฮ้ยสามเดือนนี่หว่าไม่ใช่เดือนเดียวก็นี่เลยครับ สองพันถึงห้าพัน บาทนะครับ
Five minutes later.
ข้อเก้าครับปัจจัยอะไรต่อไปนี้ครับที่ทำให้คุณตัดสินใจในการดาวน์โหลดเกมนะครับหมายถึงว่าเกม Tom and Jerry ใช่ไหมเออที่เราดาวน์โหลดเกม Tom and Jerry ใช่ไหมฮะเนื่องจากว่าอ่าเดี๋ยวนะนะนะภูมิหลังเนื้อเรื่องเกมนะครับนะแล้วก็ประเภทของเกมนะครับผมเป็นคนชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะ ดีไซน์ตัวละครนะครับ ดีไซน์ตัวละครนะโอเคป่ะนะฮะข้อสุดท้ายแล้วมั้งน่าจะมีประมาณสิบข้อนะครับมาแล้วครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับนี่คือจอมโจร double คิดครับผมเพราะว่าจอมโจรคิดสองตัวไง <laughs> โคตรเท่เป็นไงครับโอ้โหนี่มากันน้องอีกหนึ่งคนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราออกไปเก็บเค้ก อี เอ็กซ์ พี กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมสังเกตท่ายืนนิดนึงนะครับนะท่ายืนเป็นไงฮะเอามืออีกข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าฮะและอีกข้างหนึ่งเนี่ยชูขึ้นมาตรงหน้าครับโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่เลยนะครับผมอยากจะถามเจอรี่ว่า
ไม่เมื่อยบ้างเหรอแฮปเอาลงก่อนไหมแฮป
คือเห็นชูแบบนี้ตลอดเลยอะเวลาเขายืนนิ่งอะฮะโอเคครับไปเก็บเค้ก อี เอ็กซ์ พี กันดีกว่านะครับ มาแล้วจ้าอีกหนึ่งก้อนอยู่ไหนจ้าเพื่อนจุกอยู่ครับไหวไหมเพื่อนเราไปช่วยแล้วจอมโจรคิดสุดหล่อสุดเท่มาแล้วครับมามาเร็วดิเร็วดิผมรอปิดประตูปิดประตูโอ้โหปิดประตูได้อยู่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 ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเด็นไปไหนแล้ววะเงียบมาโอเคปิดประตูตีแมวแล้ววิ่งมาโอ้ยผมว่าแล้วเพื่อนต้องโดนเมื่อสักครู่นี้วิ่งมา support ทันก็โชคดีไปฮึบระเบิดลอยผ่านหน้าผ่านตาเกือบไม่ทันแล้วนะโอเคมาห้องอเนกประสงค์มานี่มานี่มานี่อ่าอัพควันมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยแว่นขยายครับไหนลองดู skill สักหน่อยไหมฮะคุณผู้ชมฮะไหนลอง skill นี้ก่อนเลยนะอ่า smoke มาฮึบนี่โอ้โหระเบิดควันเป็นสีม่วงเป็นไงฮะโคตรเท่ตามด้วยแว่นขยายนะครับปึ๊บมา
ลาก่อนนะครับ
อ่าแว่นขยายก็มีแบบเอฟเฟกต์ฟันแบบฟุ้งๆนิดหนึ่งนะครับนะก็เท่ดีครับสวยดีนะครับนะโอเคไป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 แมวมาละแมวล่องหนมาแน่เลยเนี่ยอ่ะน้ำยาล่องหนครับปึ๊บขอนะเดี๋ยวแมวมันเก็บนะครับไม่เก็บไม่ได้นะครับเฮ้บปึ๊บป๊าบเกือบโดนเพื่อน <laughs> ไม่ได้มีเจตนาแต่อย่างใดนะครับนะคิดว่าแมวมันน่าจะอยู่แถวนี้ผมเดานะฮึบ ป๊าบมุดท่อมาครับโอ้โหเจอแมวเลยครับอย่างนี้ท็อปซี่ด้วยแมวโปรดผมเลยนะครับฮะอย่าอย่านะครับคิดว่าไม่รู้เหรอวิธีแก้เอาน้ำแข็งปากับดักก็ได้เอาเดี๋ยว แล้วใครปิดประตูวะไอ้บ้าเอ้ยกับดักมาเลยแบบเจ้าชีสยังไงล่ะทีนี้เอาเอาไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดสินะเออเอาเอา ฝากด้วยฝากด้วยเออฝากคนชีสไปไปครับดันชีสกันดีกว่าครับทุกคนครับมาผมอัพ smoke เป็นเลเวลสองแล้วนะฮะนะ smoke เนี่ยเลเวลหนึ่งนะฮะจะไม่สามารถทำให้ดันชีสเร็วได้ครับต้องเป็นเลเวลสองนะแต่มันก็ช่วยในการพรางตาแมวได้เป็นอย่างดีปึ๊บนี่ฮะเพื่อนใช้ระเบิดควันแล้วฮะตามด้วยระเบิดควันของเราไปอีกหนึ่งครั้งนี่ควันซ้ำควันซ้อนนะครับนะเออไม่รู้ว่าเพื่ออะไร <laughs> ท็อปซี่ไล่ตูดมาแล้วท็อปซี่ไล่ตูดมาแล้วเอา skill ติดตัวมาครับอ่ะเลเวลหนึ่งพอแล้วฮะ skill ติดตัวส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ skill ติดตัวเฮ้บนี่เฮ้บมาช่วยแล้วอืมโดนไหมโดนไหมโอ้โหไม่โดนมาติดระเบิดเพื่อนเหรอเมื่อสักครู่นี้เอาเอาเพื่อนโดนครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับฮึบโดดมาครับโอ้โหพาลงห้องใต้ดินเลยนะครับมันพร้อมจุดระเบิดแน่เลยเนี่ย ตายแล้วตายแล้วหลุดไหมเพื่อนโอเคหลุดมาครับได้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 อะไรได้อะไรเอาเก็บไปดินยาโล่เดี๋ยวเดี๋ยวแมวมันเก็บนะเออสวยเพื่อนสวยเพื่อนหนีมา หนีมาเออมาหนีไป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 จอมโจรคิดจะจัดการให้เองอืมจอมโจรคิดคิดจะฆ่าท็อปซี่ฮึบ ฮึบเราหนมาครับแมบนี่แค่นี้ก็ไม่เห็นละ <laughs> ลากแยกมาโดนไม้ดิบหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับนะโอเคไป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 ดันชีดดันชีดมึงจะได้สองก้อนเองไปดันชีดดีกว่าครับโอเคมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าระเบิดควัน smoke เออไม่รู้มา smoke เพื่อ มา <laughs> smoke ตอนจบไอ้บ้าเอ้ยจนเขาดันกันเสร็จแล้วอึ๊บนี่แน่ปาใส่หัวแมวเพื่อนโดนไล่อยู่นะครับนะฮึบดันชีดดันชีดดันชีดฮึบมาดิ โอ้โหรู้อยู่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บเอ้ยทิ้งทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนมาแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะมีสไปอยู่ <laughs> อ่าโอเคเสร็จพอดีนะครับนะเฮ้ยนี่แน่ปาจานไปดักหน้าชีสก้อนสุดท้ายท็อปซี่ยังจับไม่ได้เลยสักคนท็อปซี่ไปไหนแล้วเมื่อสักครู่เห็นแวบๆอยู่ไหนแล้ววะแล้วใครเปิดเตาอบเปิดเพื่อ อยากจะอบแมวหรือไงฮะอืมปิดไว้ก่อนเออปิดไว้ปิดไว้แป๊บนึงนะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยมารอดมารอดมารอดมา เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วยังไงยังไงโอ้เปิดตู้เย็นบ้าให้แข็งไปอันนั้นไงผมว่า Nope. เฮ้ยมานี่มานี่ใช้ skill ตรงนี้อึ๊บโอเค ฮึบเอาเอายังไง มีเป่าลูกโป่ง <laughs> โอ้ก็ยืนนิ่งๆไปเออโอเคไปดีกว่าครับอ้าวน้องเป็ดน้อยมาแจกแจกันด้วยแหละอืม มาดิมาดิ โบค่ะอุ้ยไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ยมันกระโดดสวนมาพอดีนะครับนะเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยหลบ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 เออสวยเพื่อนสวยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ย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 อืมอืมอืมโอ้เออคุณแม่บ้านก็หวดจังเลยนะ <laughs> คุณแม่บ้านนี่หวดรัวๆเฮ้ยใกล้แตกแล้วกำแพงใกล้แตกแล้วเอาดิฮึบนี่แน่แข็งไปซะแกปุ๊บเข้ารูไปครับโอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นสกินจอมโจรคิดนะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะสวยสดงดงามหล่อเท่ไหมฮะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับนะหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีจอมโจรคิดนะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าหมดไปกี่บาทกับสกินนี้นะครับนะผมอยากรู้ <laughs> แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย